ตาเบิกแว่นเวียนเทียนอธิษฐานอ้อนวอนขอร้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าว ทำพิธีซักแก่ซักลำบูชาไฟเพื่ออ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่าสามารถทำได้คารวะไม่ได้พูดเจ้าไม่ได้ห้ามเฉพาะพระ เดรัจฉานวิชาเนี่ยเป็นวิชาการทางโลกที่ขวางกั้น ต่อมรรคผลนิพพานหรือถ้าเราไปขวนขวายมากเกินไป แต่คนไปเข้าใจผิดในสิ่งที่อาจารย์สื่อสารอาจารย์สื่อสารเดรัจฉานวิชาไปถึงเรื่องของมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดในสิ่งเหล่านั้นคิดว่าการมีพระเครื่ององค์หนึ่งองค์สามารถจะดลบันดาลให้ชีวิตเขารอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยได้หรือการไปอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วจะสามารถทำให้ชีวิตเขามีอายุยืนได้ หรือการไปบนบานศาลกล่าวทำพิธีต่างๆนานาด้วยการตั้งเครื่องบวงสรวงบูชาเบิกแว่นเวียนเทียนแล้วคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะดลบันดาลความสุขดลบันดาลความทุกข์ดลบันดาลความมั่งมีสีสุขหรือความร่ำรวยเงินทองในชีวิตของเขาได้ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่ามีมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิด คิดว่ามีสิ่งใดดลบันดาลให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จหรือเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปได้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าคนมีความเชื่อแบบนี้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจะไม่เกิดขึ้นแก่พวกเราเพราะอะไรเวลาเจอความทุกข์เราจะไม่กลับมาแก้ไขปัญหาในชีวิตเราแต่เราจะไปนั่งอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาให้แก้ไขปัญหาในชีวิตเราคำถามคือใครจะแก้ไขปัญหาในชีวิตเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเองแก้ด้วยตัวเราเอง จึงพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะไปอยู่ ดังนั้นสรณะคือที่พึ่งเราต้องไม่หาที่พึ่งผิดด้วยการไปหาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วหวังว่าเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นที่พึ่งไม่ได้ห้ามเอาสิ่งนี้มาเป็นที่พึ่งแต่ใครอยากจะพึ่งต้องการหาที่พึ่งผิดในชีวิตก็พึ่งต่อไปไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่ถ้าเราต้องการมีที่พึ่งอันถูกต้องควรพึ่งต่อพระธรรมหลักคำสอนของพระศาสดาของตนเองเราบอกเราเป็นชาวพุทธแต่เรากลับมีความหวั่นไหวในพระศาสดาของตนเองอาจารย์ถามว่าถ้าเรามีแฟนสักคนหนึ่งสมมุติเรามีสามีภรรยาแล้วสามีภรรยาของเราบอกว่าขอมีเมียน้อยอีกสักคนหนึ่งได้ไหม เรายอมไหม ไม่ยอมใช่ป่ะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าไอ้คนนี้มันยังหวั่นไหวอยู่เลยเราจะไปคู่ควรกับการคบกับมันได้ยังไงมันยังนอกใจเราอยู่เลยเช่นเดียวกับการที่เราศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าและเราศรัทธาในตถาคตโดยส่วนเดียวแต่เรายังมีความหวั่นไหวต่อพระองค์ในการไปพึ่งลุกขมูลต้นไม้ป่าช้าป่าเขาที่ว่างลองฟางเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันเป็นวัตโกโตหละมงคลมงคลของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่มงคลในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเราเกิดขึ้นมาไม่ได้เพื่อล้มล้างความเชื่อหรือศรัทธาของใคร แต่พระองค์ทรงเกิดขึ้นมาเพื่อชี้ความจริงในสังสารวัฏนี้เราลองคิดตามอาจารย์นะถ้าเรายังเชื่อว่าเฮ้ยพิธีกรรมเนี่ยของศาสนาอื่นแม้มันจะเป็นของศาสนาอื่นก็เชื่อได้ เพราะว่าอะไรมันเป็นพิธีกรรมที่เขาทำกันมาตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาศาสนาอื่นก็ทำกันเยอะแยะเชื่อได้ไม่เป็นไรหรอก เราลืมหรือเปล่าคำว่าศาสดาแปลว่ารู้แจ้งต่อโลกนี้พุทธะพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ใครจะมีความรู้เหนือพระองค์ถ้าเรายังหาความรู้จากสิ่งอื่นอยู่แสดงว่าอะไรแสดงว่าเรายังไม่มั่นใจในพระพุทธเจ้าของตัวเองนะ ว่าพระพุทธเจ้าของตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดฉลาดที่สุดเหนือแดนโลกธาตุที่สุดไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์ พระพุทธเจ้าเราเนี่ยทรงบรรลือสีหนาท บรรลือสีหนาทเลยนะว่าไม่มีใครรู้เหนือกว่าพระองค์ไปได้พระองค์เป็นแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถรู้สัจจะความจริงของโลกนี้ได้ ศาสนาหนึ่งในศาสนาในโลกเนี้ยมันจะมีความรู้อยู่4ตัว ไอ้4ตัวเนี้ย ทุกศาสนามีหมด4ตัวเนี้ยมีครบศาสนาเดียวคือศาสนาพุทธ แต่ที่เหลือเนี่ยเขาจะรู้แค่3ตัวเท่านั้นที่เหลือไม่มีใครรู้1ศีลปตุปาทาน1คือกามุปาทาน2ศีลปตุปาทาน3ทิฏฐุปาทานและ4อัตวาทุปาทานไล่ถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาจับผิดด่าคนเขาพูดผิดพูดถูกนะ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยใครเปิด Google กูหน่อย เปิด Google เช็คนิดนึงว่าพูดถูกต้องไหม ทิฏฐิ4ในโลกเราเนี่ยมันจะมี4ตัวเนี่ย แต่3ตัวสุดท้ายเนี่ยอัตวาทุปาทานเนี่ยจะมีคนเดียวเท่านั้นที่มีในโลกนี้ที่สอนคือสัมมาสัมพุทธะ ดังนั้นศาสนาหนึ่งรู้หนึ่งอย่าง เมื่อรู้หนึ่งอย่างเนี่ยเขาก็บัญญัติเลยอีกศาสนาหนึ่งรู้สองอย่างรู้หนึ่งกับสองเขาบัญญัติเลยอีกศาสนาหนึ่งรู้สามอย่างรู้หนึ่งรู้สองรู้สามบัญญัติเลยเขารู้แค่นี้แต่ตัวที่สี่เขาไม่รู้เรื่องของอะไรการยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกู ว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของฉันเองดังนั้นในทุกศาสนาเนี่ยจะสอนเหมือนกันหมดคือโดยมากจะสอนเรื่องอะไรการมีอยู่ของผู้สร้าง หรือการมีอยู่ของพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกอย่างเป็นผู้ดลบันดาลทุกอย่างชีวิตเราจะมีความสุขความทุกข์เพราะพระเจ้าเป็นผู้ดลบันดาลหรือเป็นผู้สร้าง แต่ในหลักศาสนาพุทธเราไม่มีพระเจ้าเรามีแต่อะไรตัวกูของกูที่เรากำลังเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าทุกอย่างในชีวิตของเรามันเป็นของเรา เราทุกอย่างเนี่ยเราไปเอ่ยสามีภรรยาเราเอ่ยบุตรธิดาญาติสาโลหิตเอ่ย เดี๋ยววันนี้แจกอะไรไปก็ของเราอีกแล้วทุกอย่างมันกลับมาที่ความเป็นเราทั้งหมด สุดท้ายแล้วการยึดมั่นถือมั่นนี่แหละมันนำมาซึ่งความทุกข์ของเราและไอ้การยึดมั่นถือมั่นจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรมันมาจากตัณหาคือความอยาก ความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไม่รู้จักการประมาณในความอยากนั้นของตนจึงนำมาซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา เราเลยไปยึดเอาสิ่งนั้นมาใส่ไว้ในชีวิตของเรา ถ้าอาจารย์ยึดในชื่อเสียงลาภสักการะเงินทองของตัวเองวันหนึ่งถ้าลาภสักการะชื่อเสียงเงินทองของอาจารย์กำลังจะหลุดมือจากอาจารย์ไปอาจารย์จะเกิดความทุกข์ อาจารย์จะเกิดความเศร้าหมองในใจวันนี้ทุกคนมาแห่แหนมาไปทางไหนก็อาจารย์อาจารย์อาจารย์ถ้าวันหนึ่งอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้แล้ววันหนึ่งกระแสอาจารย์มันหายไปไม่มีคนมาล้อมมาแห่แหนแบบนี้อีกแล้วถ้าอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้วันหนึ่งอาจารย์จะทุกข์ใจ อาจารย์จะร้องไห้น้ำตาไหลดีดดิ้นจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอพยายามจะขวนขวายเอาผลประโยชน์ที่ตัวเองเคยได้รับลาภสักการะที่ตัวเองเคยได้รับอยากจะเอากลับมาเป็นของตนถ้าเรายึดมั่นถือมั่นมันจะทุกข์ใจ เวลาไปไหนอาจารย์จะคิดเสมอว่าคนจะเยอะไหม ทุกวันนี้คิดไม่จะไม่คิดนะแต่ที่คิดเพราะอะไรไม่ใช่เพราะอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นว่าคนต้องมากแต่มันจะมีประโยชน์ไหม อาจารย์บอกแอดมินตลอดเวลาว่าจะไปที่ไหนนับเวลาอาจารย์จะให้เงินอาจารย์มากแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีคนไม่ไปเสียเวลา ไปเพื่อคนคนเดียวเพื่อคนรวยไม่กี่คนเพื่อผู้บริหาร10-20 คนอาจจะไม่ไปเสียเวลา ถ้าไปแม้จะไม่ได้ตังค์แม้แต่แบบเดียวแต่มีคนถึง100-200 คนอาจารย์รีบไป ไปทันทีอบต.อบจ.เขาเบิกเงินให้อาจารย์ได้แค่ 1,200 บาท ชั่วโมงละ 1,200 อาจารย์บรรยายชั่วโมงครึ่ง เขาแถมให้หน่อยนึงได้ประมาณ 3,000 ไปสระบุรีค่าน้ำมันก็หมดแล้ว ค่าตัวไม่มีเหลือแล้วหมดแต่อาจารย์ไม่ได้สนใจเรื่องค่าตัวอาจารย์สนคนว่าจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือเปล่านั่นคือประเด็นสำคัญ วันนี้ถ้าคนไม่เยอะก็ไม่มา เสียเวลาแต่ที่มาเพราะว่ายังไงก็มายังไงก็ต้องเอาเงินจตุปัจจัยที่ตั้งใจไว้มาถวายกับพระอาจารย์พยอม คำถามคือทำไมอาจารย์ถึงมีเจตจำนงอยากช่วยพระอาจารย์พยอม จริงๆไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะคือไม่ได้อยู่ในสายตาในเรื่องที่ดินท่านเนี่ยอาจารย์ไม่ได้สนใจเลยเอาตรงความเป็นจริงนะอันนี้พูดตามความเป็นจริงไม่ได้อยู่ในความสนใจของอาจารย์เลยแค่รู้ว่ามันเป็นเรื่องถุงกล้วยแขกตอนแรกจะต้องบอกอะไรว่าถุงกล้วยแขกมีคนมาพูดให้ฟังเราไม่เข้าใจตอนนั้นเราแบบเรายังไม่ได้มีวุฒิภาวะมากเพียงพอเมื่อประมาณสัก10 ปี18 ปีที่แล้วอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยทันว่ามันเรื่องอะไรจนมามีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีทนายอนันตชัยพูดถึงแล้วก็มีลูกศิษย์มาพูดให้ฟัง อาจารย์ก็บอกว่าเราที่ ขนาดตอนอาจารย์บอกบุญเนี่ยนะยังเข้าใจผิดด้วยซ้ำคิดว่าจะได้ที่ดินคืนนะตอนแรกเข้าใจอย่างนั้นอย่างที่พระอาจารย์ท่านพูดว่าไม่ได้ที่ดินคืนนะมันเป็นการเสียค่าปรับเพราะยื้อยุดฉุดกระชากกับที่ดินมานาน เราก็นั่งคิด เอาแล้วยังไงต่อวะตอนแรกเข้าใจว่าจะได้ที่ดินคืนก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยเป็นการไถ่ที่ดินนะเอาที่ดินกลับมาไปมาลูกศิษย์ก็บอกอาจารย์ไม่ใช่นะมันโดนค่าปรับละ 1.9 ล้านบอกเอ้าเหรอ แล้วลูกศิษย์ก็ไปเล่าให้ฟังว่าพระอาจารย์พยอมท่านเหมือนแบบว่าท่านจะแบ่งชำระ4 งวด4 งวด1.9 ล้านเนี่ยนะ 1.9 ล้าน4 งวดอาจารย์ก็ฟังแล้วแบบเหรอแบ่ง4 งวดเหรอถ้าไม่มีเงินเหรอวะพระอาจารย์พยอมท่านน่าจะมีเงินนะวัดท่านน่าจะมีเงินมากอยู่หรือเปล่า ตอนแรกคุยกันบอกว่าอาจารย์เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความเสื่อมไปมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดา พออาจารย์ฟังว่าแบ่งจ่าย4 งวดโอ้น่าสลดสังเวชเหมือนกันเนาะให้พระมานั่งแบ่งจ่ายค่าปรับที่ดิน4 งวดว่ากูยอมไม่ได้วะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะช่วยท่านหน่อยละกันแล้ววันนั้นน่ะขึ้น รายการซูมกับพระอาจารย์พยอมอาจารย์เคยขึ้นรายการซูมกับพระอาจารย์พยอมสองรอบ รอบแรกเนี่ยท่านน่าจะไม่ค่อยรู้จักอาจารย์เท่าไหร่หรอก ก็คุยกันไปปกติรอบสองท่านน่าจะรู้จักอาจารย์บ้างแล้วก็มาเจอกัน แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ท่านน่าจะเคยเห็นข่าวว่าอาจารย์เนี่ยไป ทอดกฐินที่วัดพุกขมิ้น ได้เงินกฐิน6.5 ล้าน ที่อาจารย์ไปเป็นเจ้าภาพนะเพราะวัดไม่มีตังค์แม้แต่เงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลยต้องไปยืมอบจอบตนายกมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟในวัดก็เลยตัดสินใจว่าช่วยวัดละกันแล้วล่าสุดไวยาวัจกรวัดก็บอกว่าอาจารย์เงินมันมากอยากจะแบ่งเงินที่วัดเนี่ยมันเกินความจำเป็นเนี่ยเอาคืนอาจารย์ไปให้อาจารย์ไปทำประโยชน์ดีกว่าไหมอาจารย์บอกไม่รับถวายวัดไปแล้วเขาบอกว่าเขากันได้แล้วอยู่ได้ตลอด20 ปีเลยอาจารย์ ตลอด20 ปีเลยนะอาจารย์อาจจะตายไปแล้วก็ได้วันนั้นน่ะแต่เงินยังสามารถดูแลวัดได้ต่อไปแต่ว่างั้นต่อไปอีก20 ปีทำต่อไปเป็น40 ปีไปเลยให้เจ้าวาดมรณภาพไปเลยอย่างเงี้ยแล้วรอเจ้าวาดองค์ใหม่ขึ้นมาแทนไม่ต้องกลัวเงินหมดวัดจะได้ไม่สูญหายยังได้มีเงินสำรองในการทำประโยชน์ให้กับวัดวาอารามศาสนาต่อไปคือวัดทำอะไรไม่ได้ไม่มีตังค์เมื่อมีตังค์วัดอาจจะต่อยอดในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าต่อไปก็ได้
แดดร้อนมาก
มันไม่แน่นะ ดังนั้นวิธีการอาจารย์ก็เลยคิดแล้วว่า ไม่ได้ว่าต้องช่วยพระยอมแล้วพระพยอมท่านพูดกับอาจารย์ว่าโยมอาจารย์เนี่ยไปทอดกฐินมา6 ล้านเนี่ยไม่ต้องเอามาวัดอาตมา6 ล้านก็ได้เอามา600ก็พอ อาจารย์ก็มานั่งคิดไม่ได้ตอบปากรับคำนะอาจารย์ก็ยิ้มพยักหน้าอย่างเงี้ยยิ้มเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดว่า600ไม่พอมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งคิด600ก็ไม่ได้หรอกเสียหน้าเราคนตื่นทำนะ คนรู้จักเราตั้งเยอะจะเอามา600ไม่ธรรมดาลูกศิษย์ลูกหาเรามากมายช่วยกันหน่อยวะในการผลักดัน อาจารย์เปิดรับเงินบริจาคพระพยอมเนี่ย รู้สึกจะแค่ประมาณ5 วัน 6 วันเท่านั้นเอง ก็ได้เงินมาถึง2,309,000 กว่าบาท
สาธุสาธุสาธุ
เยอะมากนะก็ช่วยกัน แล้วคนก็บอกอาจารย์เนี่ยเป็นนักบุญทุนชาวบ้าน ซึ่งอาจารย์บอกว่าใช่กูเป็นนักบุญทุนชาวบ้านจริงๆด่ากูเลยกูยินดีมากเลยที่จะให้กูเป็นนักบุญทุนชาวบ้านกูยินดีมากจะรวบรวมทุนชาวบ้านทั้งหมดมาสร้างประโยชน์ให้เกิดกับวัดวาอารามศาสนาให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมหมู่มากต่อไปอาจารย์ยินดีใครจะด่าอาจารย์แค่ไหนก็ตามอาจารย์จะไม่หวั่นไหวต่อหลักคำสอนต่อหลักพระธรรมต่อหลักสัจจะความจริง เพราะอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่บริสุทธิ์อาจารย์ทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์เงินทุกบาททุกสตางค์โอนตรงเข้าวัดและจะทำบัญชีเป็น0 บาททุกครั้งแล้วก็ดึง statement ออกมาชี้แจงค่าใช้จ่ายทุกอย่างดังนั้นอาจารย์ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินบริจาคแม้แต่สตางค์แดงเดียว แม้กระทั่งเงินกฐินมันก็มีคนเขาเรียกว่าอะไร เป็นความชั่วความเลวของความคิดของคนมันคิดว่าอาจารย์เนี่ยไปดิวกับวัดไว้เรียบร้อยแล้ว แม้แต่อาจารย์จะพยายามดึง statement ออกมาก็ตามนะโชว์ statement ทุกอย่างว่ามีรายรับรายจ่ายออกไปเท่าไหร่มันบอกว่าอาจารย์ไปดิวกับหลังวัดไปเรียบร้อยแล้ววัดครึ่งหนึ่งอาจารย์ครึ่งหนึ่งดูสันดานมันเนี่ยนะมันน่ากระโถนตีปากแล้วเกินนะ เนี่ยแล้วมันจะไม่ให้เอากระโถนตีปากได้ยังไงลองดูซิเนี่ยมันเป็นความเลวความชั่วที่สำลอกออกมาจากปากของคนเลวคนชั่วเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่หวั่นไหวก็เฉยเราก็ยังคงเป็นนักบุญทุนชาวบ้านต่อไปเพื่อทำประโยชน์ไอ้คนพูดเนี่ยไม่เคยทำประโยชน์เลยนะและไอ้คนที่ด่าอาจารย์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแม้แต่สตางค์แดงเดียวมันก็ไม่เคยบริจาคนะแต่มันมาชอบอะไรชอบตรวจสอบเอ้ยบริจาคจริงหรือเปล่า แต่มึงไม่เคยบริจาคแม้แต่บาทเดียวแต่อยากตรวจสอบชื่อมึงในรายการ statement ยังไม่มีด้วยซ้ำจะมาตรวจสอบอะไรก่อน อย่างเงี้ยมันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเห็นว่าพระอาจารย์พยอมท่านรู้สึกว่าน่าจะเดือดร้อนแหละ ท่านก็เลยเอ่ยปากถามเราเราก็เลยว่าไม่ได้ก็เลยเอามาช่วยท่านแล้วก็บอกท่านว่าก็โทรคุยกับท่านอาจารย์เนี่ยจะโอนเงินให้ท่านไปเรียบร้อยแล้วก็โอนเงินไปก่อนแล้ววันนี้มาถวายเพราะว่าเราต้องการจะปิดบัญชีเพราะพรุ่งนี้ วันที่6อาจารย์ก็มีไปที่เซ็นทรัลพระราม2ไปช่วยพระอาจารย์อลงกตวัดพระบาทน้ำพุอีกวัดหนึ่ง ก็จะไปอีกที่หนึ่งเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าเงินจะมากเท่านี้ไหมแต่ก็เป็นล้านเหมือนกันล่าสุดเนี่ยรวบรวมได้ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านละ ถ้าใช่นะไม่น่าประมาณนี้ละ1.7 ล้านประมาณนี้ก็ยังดูอยู่ว่าวันนี้จะถึง2 ล้านไหมก็ยังลุ้นอยู่ก็เอาตามเหตุตามปัจจัยเอาแต่เพราะว่าหลวงพ่อลงกฎเปิดน้อยมากรู้สึกจะแค่ประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองน้อยมากแล้วก็พูดน้อยมากเพราะอาจารย์มีเวลาในการไลฟ์สดน้อยช่วงนี้เพราะออกบรรยายธรรมเยอะ เราก็ทำประโยชน์อย่างเงี้ยเพื่อช่วยเพราะท่านอะไรอย่างพระพยอมเนี่ยอาจารย์นับถือศรัทธาท่านเพราะว่าท่านช่วยเหลือคนเยอะ ท่านช่วยเหลือคนมากในการดูแลคนไม่รู้กี่พันคนต่อกี่พันคนอาจารย์เอาจุดนี้เป็นเหตุปัจจัยในการช่วยสนับสนุนส่งเสริมท่านเพราะท่านช่วยเหลือสังคมอาจารย์ก็เอาเงินมาสนับสนุนท่านในการช่วยเหลือสังคมต่อไปใช้เงิน ใช้หนี้ 1.9 ล้านบาทแล้วก็ยังเหลือเงินอีกตั้ง400,000 ในการไปช่วยเหลือวัดวาอารามกับช่วยเหลือผู้คนต่อไปวันนี้ก็เอาสังฆทานมาอีกนะเอาสังฆทานมาเอาพวกน้ำผลไม้เอาพวกนมพวกมาม่าเอาอะไรมา 5,000 กว่าบาทไปซื้อมาก่อนแวะมานี่ก็หลายลังอยู่ก็ซื้อมาเผื่อท่านจะไปใช้ประโยชน์อะไรต่อไปได้ พรุ่งนี้ใครว่างก็ไปเจอกันที่พระราม2อีกเอาให้ห้างแตกเซ็นทรัลพระราม2บ่าย 3ดีมากเลยไปเจอกันเซ็นทรัลพระราม2บ่าย 3อาจารย์เสวนาธรรมตอนบ่าย 3ก็จะไปเจอหลวงพ่ออลงกตแล้วก็เจอพระอาจารย์ชยสาโลซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาสุภัทโทพระฝรั่งนะแล้วก็ น่าจะอาจจะเจอหมอบีด้วย หมอบีพรุ่งนี้อาจารย์จะเจอครั้งแรกกับหมอบีก็เป็นโอกาสดี ฮะ แล้วก็ให้เราสร้างเหตุปัจจัยแบบเนี้ยในการช่วยเหลือวัดวาอารามศาสนาช่วยเหลือสังคมปีนี้อาจารย์ช่วยวัดวาอารามเยอะมากปีหน้าอาจารย์จะช่วยเหลือสังคมเองละจะเริ่มลุยออกไปบรรยายปีหน้าจะเริ่มบรรยายเกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์มากขึ้นเพื่อให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมในการเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองจะได้ออกสู่สังคมกลับมาเป็นคนดี เดินเข้าไปสู่สถานพินิจเพื่อเป็นเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะได้มีโอกาสออกมาเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมเรากำลังวางแผนวางโครงการกันว่าเขาจะให้อาจารย์เนี่ยไปสอนซูม สอนซูมผ่านเข้าไปในกรมราชทัณฑ์ในสถานพินิจเด็กเขาจะมีโครงการเรียนหนังสืออยู่แล้วอยากให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปอบรมคุณธรรมจริยธรรมเอาธรรมะเนี่ยไปสอนกับเด็กเมื่อเด็กมีคุณธรรมจริยธรรมรู้ผิดรู้ชอบเวลาออกมาจะได้ไม่ทำผิดซ้ำอีกก็กำลังทำโครงการเพื่อสังคมตัวนี้อยู่ ล่าสุดเนี่ยกรมสถานพินิจกรมแรกสถานพินิจอาจารย์ไปไม่ได้ตังค์นะ ไปแล้วเสียตังค์ ไปไม่ได้ตังค์นะไปเสียตังค์เสียตังค์ก็ไป เพราะอาจารย์ชื่ออยู่แล้วว่านักบุญทุนชาวบ้านก็ใช้ทุนชาวบ้านนี่แหละเข้าไปเสียตังค์ แต่ตอนนี้อาจารย์ยังใช้ทุนตัวเองอยู่นะยังไม่ได้ทุนชาวบ้านนะในการเข้าไปสถานพินิจล่าสุดเขาขอทีวีเขาบอกว่าของทีวีเดิมเขาเนี่ยประมาณสัก40กว่านิ้ว เรียนหนังสือประมาณ 40-50 คนจอมันเล็กนิดเดียวนั่งมา 40-50 คนตาจะแตกเอานั่งจ้องทีวีนะมองไม่เห็นชัดตัวอักษร อาจารย์ก็เลยเขาบอกว่าทีวีเท่าไหร่ก็ได้เขาแต่อยากได้เพิ่มอีกเครื่องหนึ่งเขาไม่ได้ขอใหญ่ขึ้นเขาบอกว่าได้เพิ่มอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่พออาจารย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้ก็ซื้อ75นิ้วเลยใหญ่มากอาจารย์ก็เพิ่งเคยเห็นทีวี75นิ้วมันใหญ่โตมโหฬารมากนะเพิ่งสั่งมา 20,000 กว่าบาทอันนี้ก็เป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์เองตู้น้ำบริจาค4ตู้มีคนบริจาคมาให้อาจารย์1ตู้และอาจารย์ซื้อเพิ่มอีก1ตู้ประมาณ 15,000 ก็ซื้อตู้เย็นเขาไม่เอาตู้น้ำร้อนเพราะว่าตู้น้ำร้อนมันอันตรายในสถานพินิจเดี๋ยวมันกดน้ำร้อนสาดใส่กันอย่างเงี้ย
กล้วยพี่กล้วย อ๋อ
มันไม่ได้มันอันตรายเขาจะขอแค่น้ำเย็นแต่เดี๋ยวนี้ก๊อกเดียวมันไม่มีขายแล้วมันมี 2 ก๊อก
สวัสดีพี่ พอดีเอาเงินมาช่วยอาจารย์ทำบุญกับพวก FC ในกลุ่ม TikTok ครับ
แต่ก๊อกที่อาจารย์เลือกคือเป็นน้ำธรรมดากับน้ำเย็น ใครอยากกินน้ำเย็นก็น้ำเย็นใครกินน้ำธรรมดาก็น้ำธรรมดามันทำเอาไปทำอันตรายกันไม่ได้ เข้าไปในห้องน้ำก็ห้องน้ำก็เป็นบล็อกสูงแค่นี้นั่งก็คือแบบบางทีก็หัวโผล่อะไรเงี้ย
ผม เคยไปกราบท่านที่ค่ายมวย ค่ายมวยสามารถครับหลวงตาสินทรัพย์
เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยมันอาจจะทำร้ายกันในห้องน้ำได้เจ้าหน้าที่ต้องเห็นตลอดเวลา
แรกๆที่ท่านมา อืมทำบุญกับท่านวันนั้น
ก็ไปดูสถานที่มา ก็มีคนบริจาคกล้องถ่ายรูปมาให้ 3-4 ตัวก็จะกระจายไปแต่ละสถานพินิจค่อยๆขยับเข้าไปรองเท้านันยางให้เด็กมันติดกีเตะเล่นบอลกีฬาในสถานพินิจอย่างเงี้ยนะก็เริ่มมีคนบริจาคเข้ามาขนมนมเนยขนมกรอบๆอย่างเงี้ยเด็กข้างในจะไม่มีโอกาสได้กินเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการลงโทษเนาะแต่ถ้าเขาได้รับชีวิตที่ดีขึ้นได้รับโอกาสเขาก็จะมีโอกาสในการออกมาในสังคมเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยมันขาดโอกาสพอเวลามันขาดโอกาสอ่ะมันไม่มีใครสั่งสอนเนาะมันก็เละเทะเหลวเป๋วก็ไปติดอยู่ในสถานพินิจแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาเริ่มต้นในการอบรมบ่มนิสัยเขาใหม่ให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมเขาอาจจะออกมาแล้วคิดได้แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก็ได้
แดดมันร้อนมาก
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันในการสนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มคนที่ทำผิดเนี่ยออกมาอย่าทำผิดอีกเพราะการที่เขาออกมาทำผิดอีกเนี่ยมันจะเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นด้วยพวกเราก็จะโดนการเบียดเบียนด้วยดังนั้นเราจึงให้โอกาสเขาโอกาสในความรู้โอกาสในสติปัญญาโอกาสในหลักธรรมคำสอนเพื่อให้เขาแก้ไขสันดานตัวเองให้ได้ ดังนั้นตอนนี้อาจารย์จะเป็นคนลุยทำอันนี้อันแรกเป็นเงินอาจารย์ก่อนแต่หลังจากนี้ลำดับต่อไป เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจารย์ก็จะขอแรงพวกเราช่วยกันเอาตามกำลังทรัพย์ของตน อาจารย์ขอบอกอย่างหนึ่งสุดท้าย เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ยึดไว้สำคัญที่สุดเวลาจะสละเงิน ให้ตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน เวลาให้อย่าหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ให้แล้วคือจบไปอย่าไปคิดว่าเอ๊ะท่านจะเอาไปทำอันนี้จริงหรือเปล่าเขาจะเอาไปทำอันนั้นจริงไหมเราตรวจสอบได้ไม่ผิดแต่อย่าไปตั้งความหวังว่าทำไมทำหรือไม่ทำหรืออย่าไปตั้งความหวังว่าขอให้ฉันจะมีความสุขประสบความสำเร็จได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นให้ตั้งเจตนาในใจเพื่อละความขี้เหนียวเฮ้ยฉันมามีความขี้เหนียวไม่อยากควักเงินบริจาคเลยขี้เหนียวมันเกิดเฮ้ยสละดีกว่าว่าละความตระหนี่ขี้เหนียวสละเลยตั้งเจตนาแค่นี้ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาให้เราได้มีเป็นในสิ่งใดเพราะผลใหญ่มันจะเกิดขึ้นแก่เราอยู่แล้วเมื่อเราสละมันได้อยู่แล้ว เจตนาเป็นตัววัดกรรมไม่มีเจตนาไม่มีกรรมดังนั้นเจตนาเราต้องตั้งในการสละละความขี้เหนียวในใจอันปราศจากมลทินอย่าหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนเพราะถ้าเราหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนเราตั้งความหวังวันหนึ่งเราจะผิดหวังแน่นอน เพราะเราคาดเนี่ยว่ามันจะได้แต่เมื่อมันไม่ได้ตามนั้นผิดหวังนะผิดหวังนำมาซึ่งความทุกข์อีกแล้ว แล้วการทำบุญไม่ใช่ทำบุญตามกำลังศรัทธา ต้องทำบุญตามกำลังทรัพย์ของตน ศรัทธาทุกคนมันมีมากอยู่แล้วไม่ใช่อาจารย์ควัก1,000เราควัก20ถ้าเราบอกว่าทำบุญตามกำลังศรัทธาแสดงว่าทรัพย์20เราศรัทธาน้อยกว่า1,000นะ แต่เราควัก20เพราะเรามีอยู่แค่นี้อาจารย์ควัก1,000เพราะอาจารย์มีอยู่เท่านี้ต่างคนต่างมีอยู่เท่านี้แล้วสละออกมาเรียกว่าตามกำลังทรัพย์ได้เสมอหน้ากันเพราะอะไรเราขวนขวายในการทำกิจการงานได้แค่นี้เราสละเท่านี้ก็ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและพอประมาณต่อการที่จะละความตระหนี่ขี้เหนียว ดังนั้นใครมีเท่าไหร่ให้ทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนอย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ฝากไว้อย่าหิวกระหายบุญจนเกินไปแล้วทำบุญคิดว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยจะได้ตอบแทนกลับมาแบบยสันแน่นพูนล้นแบบกลับมาตับเท่าทวีคูณเอ้ยทำไปเลยเดี๋ยวเทพเทวาเดินบันดาลอวยพรให้ได้จากตรงนั้นจากตรงนี้มาเองฉันเคยทำมาแล้วเมื่อทำมาแล้วฉันไปขายของดีมากเลยอย่าไปเชื่อที่ใครสอนแบบนี้เพราะสุดท้ายเราทำไปแล้วกลับไปนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านนะบอกก่อนนะเพราะสุดท้ายเราไม่ได้คืนไม่ได้เลยแล้วก็เสียไปเปล่าๆเลยไม่ได้อะไรกลับคืนมามีสติในการให้ทานมีสติในการเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน อย่าเพิ่งเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมามันถูกต้องแม้แต่อาจารย์พูดก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อมันถูกต้องและอย่าเพิ่งคัดค้านว่าไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันผิดอย่าเพิ่งไม่ต้องรับรองและไม่ต้องคัดค้านด้วยให้จำอันนั้นไปก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นของพระพุทธเจ้า ว่ามันเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้อย่างดีกับคำสอนพระพุทธเจ้าขึ้นชื่อว่าจำมาถูกให้ทรงจำคำนั้นไว้ได้เลย แต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นแสดงว่าจำมาผิดให้ละทิ้งคำนั้นเสีย ง่ายๆแค่นี้ในหลักการตรวจสอบแล้วอย่าขัดจาก4อย่างนี้1กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่มีใครโดนบันดาล2กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็โดนบันดาลไม่ได้3กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราทั้งผู้อื่นและตนเองก็บันดาลกันไม่ได้4กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย เพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุและปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเอง ทำไมถึงบอกว่าเราโดนบันดาลไม่ได้วะอาจารย์ สุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนทำไม่ใช่เหรอจะบอกโดนบันดาลไม่ไงถ้าโดนบันดาลได้ลองทำให้ตัวเองไม่แก่ดูสิทำได้ไหม ลองโดนบันดาลให้ตัวเองรวยทำได้ไหมไม่ได้เราต้องไปอะไรไปสร้างเหตุให้ตัวเองรวยถูกไหมไปเดินตามเหตุตามปัจจัยมันจะรวยไม่รวยเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยไปแล้ววันหนึ่งมันจะได้ตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง ถึงที่สุดแล้วอาจารย์ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการที่มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพยอมกัลยาโนเจ้าวาวัดสวนแก้ว ที่พวกเรามีโอกาสได้นำจตุปัจจัยไทยธรรมในการมาถวายกับท่านในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีในการที่ช่วยเหลือ บำรุงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรต่อไป และจะขออนุโมทนากับทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและเป็นโอกาสดีที่ทุกคนเนี่ยได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นธรรมตามหลักคำสอนพุทธศาสนาเป็นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือศาสดาสัมมาสัมพุทธะของตัวเราเองทุกคนขอให้เราทุกคนมีสติปัญญาญาณในการนำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปแก้ไขการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจให้ตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเป็นคนที่เจริญกว่าเดิมเป็นคนที่สามารถตั้งมั่นในพระสัทธรรมแล้วสามารถเป็นท่อพระพรเป็นท่อประโยชน์ของการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุผลตามหลักคำสอนพระเจ้าให้เพื่อผู้อื่นเนี่ยได้รู้ตามเริ่มต้นจากคนในครอบครัวของตัวเราเองอย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกันใครมีความสุขดีแล้วขอให้มีความสุขยิ่งใครมีความทุกข์อยู่หรืออุปสรรคปัญหาใดๆขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้า
สาธุ